อยู่ด้วยกันที่บ้านพระรามสี่
IT Today คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าอยู่ในแวดวงของ IT นะคะ นักประดิษฐ์หลาย ๆ คนนะคะ มีความฝันอยากจะเป็นสตีฟ จ็อบส์ค่ะ แต่วันนี้มีนักประดิษฐ์ไทยน้องอยู่คนหนึงดูเป็นบุคคลที่ซีว่าเด็กรุ่นนี้แล้วเป็นได้ขนาดนี้หายากนะคะ เลยเชิญมาร่วม IT Today สักหน่อยน้องคนนี้เขามีความฝันอยากเป็นโทนี่สตาร์คค่ะจาก
อ่ะ อ่า
Iron Man นะคะ น้องชินค่ะ
มา
มาเลย ขอ sound effect หน่อย
อ่า
โอ้โห
โอ้โห
เราจะคุยกับเขารู้เรื่องไหมอะพี่อาร์ม
พี่ว่าเขาจะต่อยเราหรือเปล่าเนี่ยแหละ <laughs> อ้าว
น้องต้องมีระยะกับพี่นิดนึงนะคะ
น้องชินพี่ขอเห็นหน้า
แนะนำตัวหน่อย
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
มันต้องได้อย่างนี้พี่อาร์ม
เดี๋ยวเมื่อกี้ที่พี่เห็นคือหน้ากากมันเปิดออก
ครับผม ใช่ครับ
เดี๋ยวปิดขอเป็น
ขออีกทีได้ไหม
slow motion ซูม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 
ทีมงานขอ ปิดนี้ต้องปิดมือหรือปิดเอง
ปิด
เอาไปนิดนึงเอา
เองครับ
อ๋อปิดเอง
ไปนิดนึงนะคะอย่าจะไม่เห็นข้างบนนะคะหนวดกุ้งค่ะ
ใช่ครับ
อ่า
ถอยถอยหน่อยถอยหน่อย
ขอภาพกว้างนิดนึงนะฮะโอเคพอ
ซูมเอาซูมเอาหน่อยซูมเอา โอเค
ปิดหน้ากากครับพร้อมรบ
ครับ
โอ้โ
นี่
นะครับ
ห
เปิดอีกทีได้ไหมคะ
เปิดนะครับ
เปิดปิดแค่นี้แหละตื่นเต้นละ
ครับผม
นี่คือแค่ส่วนหนึ่งของหน้ากาก
แล้วนี่ไว้วัดส่วนสูงเหรอ
ใช่ครับ อ๋อ เป็นมือกลครับผม
มือคน
ไหนหยิบซิหยิบ
นี่ครับ
โอ้ยมัน
เจ็บไหม
โอ้โหดี
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ครับผม
หยิบของได้
เป็นเหมือนแขนที่สามของเราอุ้ย
โอ้ยเดี๋ยวนะ
มันจะต่อยหน้าเราไหมคะ
ครับผม
เดี๋ยวมันเป็นแขนที่สามหรือมันเอาไว้ทำโทษตัวเอง
ครับผม ไม่ครับ <laughs> ไม่แขนที่สามครับผม
เมื่อกี้เห็นเข้าหน้า
เมื่อกี้อุบัติเหตุครับ
เมื่อกี้มีวงสวิงน่ารักดี
ชิ้นแนะนำตัวหน่อยตอนนี้เรียนที่ไหนยังไง
ครับผม อ๋อได้ครับตอนนี้ผมชื่อobnithi กรัณฑรัตนครับชื่อเล่นชื่อชินครับ
ครับ
เรียนอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาอิเล็กทรอนิกส์ที่สจลลาดกระบังครับ
ลาดกระบัง
ครับผม
ลาดกระบังนะคะล่าสุดเพิ่งไปออกงาน Engineering Expo มา
ใช่ครับผม
นะคะมีคนมายืนถ่ายรูปเขาใหญ่เลยว่านี่สรุปตัวอะไรเป็น Iron Man หรือแมงป่องหรืออะไร
ครับผม
เดี๋ยวนะแต่ก่อนจะมาเป็น คนนี้หรือตัวนี้ได้นะฮะหมายถึงว่าหุ่นนะ ก่อนหน้านี้
ครับ
มันเริ่มต้นจากอะไรพี่อามอยากรู้ยังเลย
อ๋อผมก็ชอบประดิษฐ์มาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ก็ผมก็พัฒนามาเรื่อยๆครับผม
เด็กๆทำมาตลอด
ก็
เด็กนี่คือกี่ขวบอ่ะพี่อยากรู้อ่ะ
ใช่ครับ ถ้าประดิษฐ์หลายๆอย่างก็ตั้งแต่ประถมเลยแต่ถ้าเกิดแบบแต่ถ้าแนวมาแบบแนวหุ่นยนต์อิเล็กทรอนิกส์ครับเริ่มทำตอนมหนึ่งครับ
ประถมเลยเหรอ
ม.1 อารมณ์
อ๋อ
ใช่ครับ
ไหนทำไมอยู่ดีๆถึงแบบอินกับการประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่
นั่นสิ
ก็ ชอบอะครับ <laughs> ผมก็เป็นงานอดิเรกตั้งแต่เด็กแล้วครับผมก็ใช้เวลาว่างตรงนี้มาทำแบบ
เพื่อนๆเล่น iPad กันสงสัยพ่อบอกว่าจะเล่น
งานอดิเรก
iPad ให้ประดิษฐ์เอง
ยังไม่ถึงขั้นนั้นครับ
จริงป่ะ
<laughs>
<laughs> แต่ทำได้ก็ดี <laughs> ประมาณนี้
อ๋อ
แต่ที่เห็นอยู่นี้นอกจากที่เราเห็นในจอแล้วนี่น้องซีชวนน้องชินมาเห็นบอกว่านี่ด้วยใช่ไหม
ครับผม
วันนี้มีอะไรนะโหวงจรอะไรมาให้พี่ดูเต็มไปหมดเลยต้องอธิบายนะคะพี่ไม่ใช่เด็กวิทย์วะค่ะ
โอ้โห
ครับผม <laughs>
อันนี้คืออะไร
ค่ะ
อันนี้เป็นหุ่นยนต์แท็กเส้นครับเดินตามเส้นสีดำเป็นสีขาวครับผม
อ๋ออันนี้ก็เหมือนกับเด็กวิทย์วะทั่วไป
ใช่ครับที่เขาทำกันทั่วไปใช่ครับ
ที่เขาทำแบบ แทร็กวิ่งแล้วก็มีการแข่งขันกันได้
ใช่ครับ
โอเคนะฮะต่อมา
อืม
อันนี้เล็กมากเลย
ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์จิ๋วครับผม
อย่าให้รู้ว่าไปแอบดูใครนะ
อ๋อไม่ครับ
เฮ้ยมีแค่นี้เหรอ
<laughs> ใช่ครับ
เล็กมาก
อันนี้เป็น
นี่นะขนาดเล็กประมาณเหรียญ5เองอะ
ด้านหนึ่งครับ <laughs> อันนี้เป็นด้านหลัง
อ๋อนี่ด้านหน้า
อันนี้ด้านหน้าอยู่นี่ครับผม
อ๋อนี่คือหน้าตา
แล้วมันทำอะไร
อันนี้
เขา
อะ
เป็นหุ่นยนต์เซ็นเซอร์แสงครับขนาดเล็ก
แล้วเอาไว้ทำอะไรยังไงคะ
เขาก็จะเดินได้ตึ๊ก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 
อันนี้ ใช่ครับเราควบคุมได้ด้วยไฟฉายครับผม
โอ้โห
อ๋อ
เอาไฟฉายควบคุมตัวนี้ได้
โอเคเก๋ๆเป็นแบบ
เขาก็เดิน
ครับผม
ชุดคิดเราประดิษฐ์เองออกมา
ตรงนี้ใช่ไหม
ประดิษฐ์เองครับผม
เขาก็ให้เดินตึ๊ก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 แบบนี้
ค่ะ
ใช่ครับออกแบบเองใช้
อ๋อ
อืม
3D printer ครับปริ้นออกมา
อ๋อเหรอโอเค
ตัวนี้ 3D printer เหรอ
ครับผม ใช่ครับ
นี่ไงด้านล่างไงพี่อาร์ม
<laughs> ปริ้นจาก 3D printer ครับผม
โอ้
อ๋อนี่ไงนี่ไง
บางส่วนเนาะแล้วก็ประกอบกับ
บางส่วนครับ
อะไรของเรานะคะหยุมหยิมยุบยิบอะไรนี่อะไรนี่อะไร
ใช่ครับ อันนี้เป็นที่ล็อกประตูแบบไร้สายครับ
ที่ มีคลิปวิดีโอ
ใช่ครับผม
ถ่ายทำอยู่ที่บ้าน
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี่ก็เหมือนเมื่อกี้พี่แอบคุยกับพี่ซี Spider-Man Amazing Spider-Man
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
2 ที่เหมือนในหนัง
แรงบันดาลใจมาจากตัวนั้นเลยครับ
ที่พระเอกปาร์เกอร์
ใช่ครับ
กดปุ๊บแล้วมันตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดล็อกห้องเอง
ใช่ครับ
หมายความว่าไงเอาชินเอาไปติดกับกรประตูห้อง
ติดที่บ้านครับผม
พองอนเดี๋ยวคุณพ่อปั๊บปิดประตูปุ๊บกดรีโมท
มันก็จะล็อกครับผม
ไอ้ที่ล็อกมันก็ล็อกเข้าไปอย่างนี้
ใช่ครับ
หรือเวลานอนอยู่ถ้ามีคนมาเคาะห้องแล้วเรายังไม่อยากลุกขึ้นไป
อ๋อเหรอ
ก็กดรีโมทได้ครับ
กดปุ๊บเปิดเองครับ
เออเก๋ๆ
ครับ
นี่เอาไปติด
ชินตื่นยังลูกเก๋มากดรีโมทตึ้งมันก็เปิดประตูได้
<laughs> ครับผม ใช่ครับ
นี่ยังมีหุ่นอีกนะฮะ
ประดิษฐ์เองพวกนี้แพงไหมเนี่ย
ก็หลายตังค์อยู่ครับ
หลายตังค์อยู่
แล้วคุณพ่อช่วยไหมคะ
<laughs> ก็สนับสนุนครับผม
สนับสนุนทั้งค่าใช้จ่ายแล้ววันนี้คุณพ่ออยู่ด้านหลังด้วยนะ
ครับผม
นะฮะ
มาช่วยจงช่วยจับนะ
ครับ
คุณพ่อเขาบอกไงตอนนั้น
ก็ประมาณว่าอยากทำอะไรก็ทำครับ <laughs> ประมาณนั้นก็ประดิษฐ์ไปเลยครับผม
ทำให้เต็มที่ไปเลย
ใช่ครับทำให้เต็มที่ไปเลย
อยากทำอะไรก็ทำ
ไม่ใช่หุ่นยนต์ตัวเล็กๆยังประดิษฐ์ของใช้งานในบ้านด้วย
ด้านข้างก่อนที่เราจะมาพูดถึงชุดสูทของน้องนะคะซึ่งเป็น
<laughs> ครับผม
ไป
ไคลแม็กซ์ของวันนี้นะคะเอาชินคะ
ด้านนี้เลยนะฮะ
ค่อยๆเคลื่อนที่ไปนะคะอย่าเคาะหัวพี่อาร์มนะคะ
ครับ
นี่คือถูได้อ๋อด้านหลังขอโทษนะฮะเดี๋ยวผมช่วยนะฮะขอโทษนะฮ
<laughs> หุ่นยนต์ถูพื้นครับ
หมุนมาหมุนมานิดนึง
ะนี่จะได้เห็นชัดๆตรงนี้ใช่ไหมครับยกขึ้นอีกทีนึง
ใช่ครับ
ยกลง จะถูพื้น
ตึ้ง
แล้วก็ถูไป สมมุติทำไอศครีมหกถูไป
อันนี้เป็นรถบังคับวิทยุที่เราประยุกต์เอาชุดคิดมาทำทั้งหมดเองเลย
เปื้อน
ใช่ครับ
โอ้โ
ว้า
ตัวนี้
ห
ว
ทำตอนม.5 ครับผม
แล้วก็ไปยืมฟองน้ำคุณแม่
<laughs> ไปซื้อมา
มาเป็นไม้ม็อบ
<laughs> เดี๋ยวนะก่อนจะได้คันนี้เนี่ยถามจริงๆนะซื้อรถบังคับมาประกอบพังไปกี่คันก่อนจะเป็น
โหเป็นสิบเลยครับ
เป็น 10เลยเห
10 คัน
ผมทำเยอะมากทดลองเยอะมากครับผม
รอ จริงเหรอ
เหรอ
เสียเยอะมาก
แล้วใครสอนเราอ่ะ
ผมอ่านเองครับผม
จากในเว็บ
อ่านเองจากมีซื้อหนังสือมาด้วยแล้วก็ดูในอินเทอร์เน็ตด้วยครับ
ว้าว
ผมก็ทดลองทำเองครับผม
คันนี้ทำตอนไหน
คันนี้ทำตอนม.5 ครับ
ม.5 ทำได้แล้ว
ครับผม
บัณฑิตมาทั้งหมดในชีวิตในกี่อย่างแล้วคะ
เนี่ย
โห ไม่เคยนับแต่เยอะครับทำมานานมาก
ได้รางวัลไหมคันนี้ได้รางวัลไหม
มีอะไรได้รางวัลบ้างไหม
เคยเข้ารอบครับแต่ว่าไม่ได้เข้ารอบลึกมาก <laughs> ครับ
อ๋
อ๋ออ่ะก็ถือว่า
ผม
อ
เป็นรางวัลที่เข้ารอบมาถึงชุดกันบ้างวันนี้ซียืนยันบอกว่าอลังการมากพี่อาร์ม
ครับผม
อลังการมากนะคะ
ยังไง
ครับผม
เดี๋ยวให้น้องอธิบายชุดของตัวเองหน่อยได้ป่ะพี่เห็นแล้วพี่รู้สึกแบบ
เออ
อธิบายยากอะเนี่ย
พี่ว่าจะใส่แต่คงเตี้ยลงอีก2
ครับ
เซนนะมันดูหนักมากเลยทำ
ครับผม
มันหนักไหมมันหนักไหมเนี่ย
อะไรได้บ้าง
<laughs> อันนี้ก็จะมีอย่างแรกเลยก็มีแขนกลครับผมแขน
ครับผม
เดี๋ยวดูแขนกลข้างบนอันนี้คือกล้ามปูข้างบนนะ
กลที่เป็นเหมือนแขนที่สามของเรา ครับผม
เหมือนแมงป่องเนี่ยนะ
ก็คล้ายๆครับได้แรงบันดาลใจจากในตัวสไปเดอร์แมนครับภาคสอง
ค่ะเดี๋ยวลองหนีบดูให้นิดนึงนะคะ
ที่ตัวร้ายครับ
ตัวร้ายที่มันมีแขน8
นะครับ
แขนนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยเราคอเดียวกันเลยชินนี่เราดู
<laughs> นี่ครับ
เฮ้ย
ครับผม
เรื่องเดียวกันหมดเลยเนี่ย
ทำไมเขาดูเรื่องเดียวกันทำไมแรงบันดาลใจมันต่างกันจังอะ
พี่เอาไปวาดรูปอันนี้เอามาประดิษฐ์
ครับผม
<laughs> จากแขนแล้วทำอะไรได้อีกเห็นบอกว่ามีการเพิ่มแรงในการยกของอะไรด้วย
แขนก็มี ใช่ครับไม่ได้เป็นแรงในการยกของนะว่า
ยังไงได้ไง
ตัวนี้ผมทดลองทำเป็นตัวนึงนะครับ
ชินพี่คิดไม่ออกเลยว่า
เป็นตัวเพิ่มแรงในการต่อย
ถ้าชิ
เพิ่มแรงในการต่อย
นี่ครับ
นทะเลาะกับคนอื่นนี่มันจะยังไงวะเนี่ย
นี่ครับ เพิ่มแรงได้โดยใช้ pneumatic ครับผม
ไม่ใช่หรอ
pneumatic คือระบบ
ใช่ครับระบบลมครับ
อ๋อ
นี่ครับ
เพิ่มแรงยังไงอะหมายความว่าปกติคนเราจะต่อยเจ็บ
ได้แรงเท่านี้ผมก็เอา pneumatic ไปช่วยเป็นแรงดันเสริมเนี่ยครับ
ปึ๊บ ปึ๊บ
อ๋อ
พี่แฮมลองโดนต่อยสักทีไหม
โอ้ไม่ดีมั้งครับผม
ครับผม
อ๋อเหรอ
คืออย่างนี้ฮะตรงนี้เนี่ยมันคือลักษณะของตัวที่เราเพิ่มลมเข้าไปแต่ว่าตรงนี้คือเส้นที่อัดลมถูกไหมฮะ
<laughs> ใช่ครับ เส้นที่อารมณ์อยู่ด้านหลังครับ
อ๋อ
เป็น
เดี๋ยว
คือ
ท่ออยู่ด้านหลัง
นะน้องพี่ว่านะน้องไม่ต้องอัดลมเพิ่มเนี่ยเจอเหล็กก็หน้ากระจายแล้วล่ะ
ครับ ครับผม
ไม่แต่เขาเวลาใช้แรงมันสะบัดใช่ไหมครับพอมันสะบัดปุ๊บเนี่ยปะทะมันจะแรงขึ้น
ใช่ครับผม ใช่ครับมันเพิ่มไป
นี่คือตัวอย่างหุ่นยนต์
อันนี้ก็จะเป็นแนวคิดคล้ายๆแนวคิดชุดหุ่นยนต์พวกเมกะทรอนทั้งหลายที่ใส่แล้วเหมือนกับเพิ่มพลังเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ได้
ใช่ครับ ครับผม
นี่ยังไม่ได้ดู Ant-Man นะถ้าไปดู Ant-Man ต่อนี่สงสัยจะย่อส่วนด้วยนะฮะมีอะไรได้อีกบ้างเห็น
ยัง ครับผม แล้วก็มีส่วนแขนครับผมเป็นมีดครับผมทำเป็นเหมือน
ว้า
โอ้ย
ของเล่น
ว้า ตกใจ
นี่ครับผมทำเป็นเหมือนของเล่น
เฮ้ยนี่คือมีด
ครับผมใช้ pneumatic เหมือนกันแต่ว่าเป็นมีดปลอมครับ
My God
อันนี้เป็นมีดปลอม
มีดจริงเดี๋ยวโดนจับ
อ๋อโอเค
<laughs> ผม
ก็คือกดแล้วก็เป็นมีดยื่นออกมาฟึบ
ใช่ครับ
ซีลองคิดนะถ้ามันเป็นโทษนะฮะถ้ามันยาวกว่านี้นะมันตึ๊กตึ๊กตึ๊กมาถึงนี่นะ
อุ้ย อันนี้คือเลียนแบบอะไรความเป็นนินจาฮาโตริ
ครับ
วูเบอรีนหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ <laughs> สร้างเอง
อะไรอะวูเบอรีนวูเบอรีนนะ
คิดเล่นเอง
ถ้าเป็นตรงนี้นี่วูเบอรีนเลย
ทั้งหมดนี้ สร้างกันมาหลายเวอร์ชั่น
ครับผม
เชื่อเลยหลายคนบอกว่าเวอร์ชั่นแรกไม่ได้ก็ท้อแล้ว
ครับ
ทำไมชินไม่เลิกจริงๆ
ก็ผมเป้าหมายมันสูงกว่าครับคือแบบผมอยากทำตัวที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆผมก็พยายามพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ
แปลว่าวันหนึ่งมันจะไม่ใช่หมวกกันน็อกที่ติดหน้ากาก
วันหนึ่งมันจะดีกว่านี้ครับ อ่าผมพยายามคิดไปเรื่อยๆ
ยังจะได้เห็นดีกว่านี้แล้วเราคิดว่าจะเอามาหารายได้ยังไงได้บ้างอะ
ครับผม ผมตอนนี้ยังเป็นตัวทดลองอยู่ครับแต่ว่าในอนาคตกำลังจะคิดว่าจะ
มันจะหล่อขึ้นเรื่อยๆ
เอามาใช้ในงานพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเอามาใช้ในงานพาณิชย์
อนาคตจะทำอะไรจะทำแบบนี้ต่อไปหรือว่าอยากไปพัฒนาด้านไหนเห็นบอกว่า
ครับผม
อยากช่วยประเทศชาติด้วย
มีสองอย่างครับตอนนี้ก็มีชุดเกราะตัวนี้แหละครับที่ว่าจะพัฒนาในแบบในการช่วยผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยครับที่ว่า สมมติไม่มีแรงเดินก็
อ่ะ
ใช้ชุดตัวนี้ไปช่วย
ช่วยบังคับ
อื
ครับใช่ครับ
เหมือนของญี่ปุ่นเที่ยว
ม
ครับผม
ขายกันเป็นหลักล้านนะ
อืมอืมอืมแบบสำหรับผู้พิการนะเออ
ใช่ครับกำลังคิดอยู่ครับผม ครับ
สมมุติใส่แล้วล็อกขาแล้วทำให้เขาเดินได้
อืม
ครับผม
ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ดูเราแล้วรู้สึกกำลัง Amazing กับเรานิดนึงนะคะแรงบันดาลใจมีได้ทุกคน
อืม
อ๋อครับผมจริงๆผมไม่ได้เป็นคนเก่งครับแต่ว่าผมอาศัยความพยายามมากกว่าครับผมก็พยายามทดลองทำไปเรื่อยๆครับ ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างส่วนใหญ่จะได้มากกว่าเอ้ยเสียมากกว่าแต่ว่าเราก็ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับในการทดลองทำ
อ่ะ อ่ะ มีอะไรอยากบอกถึงคุณพ่อไหมที่ให้โอกาสเราขนาดนี้
ครับก็ขอบคุณมากครับ
<laughs> เขินซะงั้น
เขินเขินพ่ออยู่ตรงนี้ด้วย
ขอบคุณมากครับ ครับผม
<laughs> โอเคค่ะน้องชินขอบคุณมากเลยนะคะเสียดายเวลามีน้อยนะคะแต่ว่าติดตามผลงานดีๆแบบนี้ของน้องกันต่อไปขอบคุณนะคะน้อง
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ชิน
ชินมากครัับ
บขอบคุณ
อ้
ขอบคุณคร
ครับ
าวอย่าโขกหน้าตัวเองอีก
ับ
ครับ
อ่ะ
นะพี่กลัว
ผม
เดี๋ยวขอ survey หาของอีกเล็กน้อย
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
นะครับ
consult กันต่อกับน้องเมย์ครับสักครู่เดียวฮะ
ครับผม
ปิดหน้ากากให้ดูหน่อย โอเค
อยู่ด้วยกันที่บ้านพระรามสี่